Maintain two thousand seven two four.
วันนี้ผมจะพามาหารถถังที่มีชื่อว่า Karl-Gerät ซึ่งมันเป็นรถถังของเยอรมันนะ ผมอ่านค่อนข้างยากนิดนึง เราไม่สามารถหารถถังคันนี้ได้นะ มันเป็นรถถังที่เราต้องยึดในด่านเท่านั้นอ่ะ มันมันไม่มีขายให้ เราสามารถยึดเราเอามาใช้ได้นั่นเอง แต่ผมจะหาแล้วก็เอามาทดลองดูว่าไอ้รถถังคันเนี้ยมันแรงหรือเปล่า มันเป็นรถถังที่แบบ มันไม่เชิงว่าเป็นรถถังอะแต่มันจะเป็นรถแบบ รถปืนใหญ่มั้งเป็นปืนใหญ่เคลื่อนที่ได้อะมันเป็นของเยอรมันอะปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วแหละ ส่วนเรื่องประวัติผมขอไม่อธิบายแล้วกัน ซึ่งคลิปนี้ผมอัดไว้ก่อนนะ ตอนแรกมันผมอัดไว้แล้ว แล้วก็ผมเดินแบบเล่นงานไงเลยแบบจบเลย ผมต้องมาอัดใหม่อีกรอบนึงก็เราไปดูในคลิปเลยแล้วกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า เดินหน้าไปดูก่อน ยังไม่มีอะไร ขวาเลยอ่ะส่วนเอานี่ขึ้นนั่นนะ เดี๋ยวปล่อยท่าราบลงไปเลยดีกว่า ทางขวาใช่ไหม ปล่อยไปก่อน ดูว่าด้านข้างมีอะไรบ้าง ถังมัน เย็นนะ เอฟฟิมานี่ ส่วนปล่อยท่าลงไปเลย อืม ปล่อยไปแค่คนเดียวพอ ต้องยึดให้ได้อะ เดี๋ยวต้องเราต้องยึดตรงนี้ให้ได้ ฮอเหมือนจะน้ำมันจะหมดแล้วอะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮอลงตรงนี้เลยดีกว่า เดินเยอะนะ ศัตรูอะ อุ้ยอุ้ยโดนยิง โอ้โหพินดาวเลย เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าถ้ายึดได้ได้ได้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเอามา ไปมานี่ โอ้มันมันเหมือนอยู่ในนี้ปะยิงยิงไปก่อนเลยกัน ให้มันรู้ไปก่อน โอเค เอาทหารราบมานี่ เมื่อประมาณตรงเนี้ยรถถังน่าจะอยู่ตรงเนี้ย อ่ะยึดไปก่อนไม่เป็นไร นะเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวให้ ดูทีดิ อ่าถังตัวนี้ใช่จัดการเลย อุ้ยเรียบร้อย โม mobility แท้ mobility Q เหรอ จะยึดเอาไหมไม่ยึดดีกว่ามั้ง เมื่อกี้ลืมเติมอันนี้ให้เลย ช่างมันช่างมัน อ่า มันนี่ ก็ ปล่อยทหารราบลงไป นี่มัน เสียดายว่าฐานใหญ่ไอเสียดายว่าฐานเล็กนี้มันมันไม่ไม่เหมือนฐานใหญ่ มันเสกไม่ได้ ต้องรอลง turn ก่อน โอเคไม่เป็นไร ถ้าเราจะมันต้องเลือกอะ ว่าเราจะเอ่อ ให้กระสุนกับพวกเขาหรือว่าเราจะจะเสก จะเสกพวกทหารออกมา ยิงเราแน่เลยวะ อุ้ยพินดาวเลย อันนี้ นี่มาจัดการเลย เติมอันนี้ให้ฮอกันนะ ฮอนี่สำคัญจริงๆ เอา supply ไปช่วยเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มานี่ นี่มันยิงเราแน่เลยวะมันมีสองดาวด้วยอ่าชัดเจน นี่ยี่สิบสามไม่เป็นไร อุ๊ย อย่าบอกนะว่าชัดเจนท่านผู้ชมผมตายโอ้โห เป็นสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกือบไปละเกือบไปละ ไม่เป็นไรเสกได้ไหมเอา เดี๋ยวเอา recon car มาดีกว่า กูเห็นได้ไกลเลยเนาะ เอามามายิงเนอะ เอามาช่วยยิงเออเนี่ยแหละ ยิงด้านหลังมาเลยนี่ อุ้ยพินดาวเหมือนกันศัตรูพินดาวเลย เดี๋ยวเอาทาร่ามานี่ พายมานี่ เดี๋ยวนะ โอเค มันหิวให้เพื่อนเลย โอ้มันปล่อยโอ้โห ปล่อยทหารล่ามาวะ มันมันบังมันบังรถถังเรา ยิงฐานไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา ลามานี่ ลามานี่คนอันนี้ยิงได้ไหม นี่ยิงได้ยิงได้ไหม เฮ้ยได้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 โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขายึด ไม่รู้ไอ้นี่มันจะมันจะยิงเราหรือว่ามันจะยึดนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ยิง ปืนกลไปโอเค ขับรถมานี่ ยิงไปเลย มานี่ ก็ถือว่าชิลแล้วนะเพราะว่าถ้ามีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างชิลแล้วแต่ตรงเนี้ยผมค่อนข้างกังวลอยู่มันจะยึดหรือมันจะมันจะยิงฐานเรา ก็เดี๋ยวรอดูก่อน อืม สะพายติดกลับตรงนี้ละ อ่ามันมันยึดรถถังนะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายิงทิ้งเลยดีกว่า นะยิงทิ้งไปเลย ไม่เป็นไรผู้ชมไม่ต้องไปเสียดายมัน ตกละ เติมกระสุนให้โอเค อันนี้มายืนตรงนี้เดี๋ยวมาดูลาดเราเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะรถถังอยู่ตรงนี้ อ่ามาจัดการตรงนี้กันต่อ นี้ยิงไปเลย โอ้โห รีเทิร์นเลย ตรงนี้เดี๋ยวเออ มีมีรถถังตรงนี้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ผมเสกไม่ได้ละเดี๋ยวผม ให้ตรงนี้มัน ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดการกระทหารราบตรงนี้ว่าแบบเราต้องยึดอันนั้นให้ได้ เรายึดรถถังให้ได้โอเค ผมผมตายว่ะอุ้ยมันยิงอันนั้นมาว่ะ เฮ้ย โอเคอันนี้อาจเป็นกังวลละ ไปไปไปเลย เติมเติมให้กับหอกันหอน้ำมันจะหมด ใกล้ยึดได้ละมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ยิงเมื่อกี้คือหายไปหมดเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุมกันฐานนี้ไปก่อน พอยึดได้แล้วเนี่ยเราสบายละเดี๋ยวผมแบบจัดการพวกนี้เลยเราจะยึดหรือว่าเราจะลองยิงให้ดู อันนี้ นี่เจอแล้วนี่ไง เนี่ย นี่แหละ <laughs> เกอร์สใช่ไหมผมออกเสียงยากเหมือนกันนะรถถังคันนี้ชื่อมันค่อนข้างยากดูสิมันมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะจริง พังทำลายล้างสูงเลย มันเป็นรถถังของเยอรมันนะนี่ อุ้ยสามดาวแล้วถ้าถ้าผมยึดนี่คือสามดาวของอันนี้คือหายหมดแล้วผมก็ต้องจัดการใหม่ ล้อมล้อมมันไว้เลย นี่มันนี่นี่มันนี่ อันนี้มาทำไมวะเนี่ย ถ้ายิงมันลดเท่าไหร่สี่สิบหกอ๋อได้ได้ได้ ยิงให้มันลดไปก่อน โอเค อืม มันจะไม่ยิงเรานะ มีสะพายมาด้วย เรายึดสะพายไหมเรายึดสะพายแล้วให้มันเติมนี้ไหมเออ อุ้ยยังไม่พังว่ะยัง ยังไม่แบบ ยังไม่ ยังไม่ยอมแพ้เว้ย เออเติมให้โอเคก็ถือว่าดี หวังว่าศัตรูมันจะไม่เล็งฐานตรงนู้นของเรา อาจจะเป็นโอเคเรียบร้อย อ่ะมานี่ ไม่ได้ละโอเคเรายึดได้แล้วเว้ย อุ๊ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงนี่เลย หมดละ ปืนยิงไป เนี่ยแป๊บๆเดี๋ยวก็ ยึดได้แล้วเนี่ยไอ้ค่าตรงนี้นะถ้าใครยังไม่รู้ก็คือค่าแบบขวัญกำลังใจ แบบถ้าถ้าไอ้ค่าตรงเนี้ยมันหมดปุ๊บอะถ้ามันเลยเส้นสีดำตรงเนี้ยคือไอ้รถถังเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบสีขาวๆอย่างนี้เลย ส่วนนี้อ่ะเอาเดี๋ยวฮอจัดการเนี่ย เสก รถถังมาเดี๋ยว รีคอนขามาแล้วก็เอาฮอฮอมาเติมเชื้อเพลิงเดี๋ยว ผมไม่อยากผมไม่อยากเสียฮอนะเอาจริงเพราะว่าฮอนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลย เรา ยึดเลย ทหารนี้มันไม่น่าเราแล้วใช่ไหมผมว่านะ ผมไม่อยากเสี่ยงว่ะตาที่แล้วผมก็เป็นอ่ะจำที่เพอหาเพอได้ไหม โอ้ fighter ด้วย อ่ะออกมาเลย นั่นแหละ ผมไม่อยากเป็นแบบนั้น โอเคเรียบร้อยยึดได้แล้ว มา นี่ เรียบร้อยอันนี้ก็กลายเป็นของเราแล้ว อืม ดูระยะยิงหน่อยโอ้โหแทบจะคุม map แล้วเนี่ย โอ้โห นับนับบล็อกก่อน ไอ้บล็อกตรงนี้ก็ ที่มันยิงใกล้ๆไม่ได้มีสามบล็อกของเขา ยิงไม่ได้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบกี่บล็อกวะเนี่ยผมขอนับนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าบล็อกเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูว่าไอ้ supply คันเนี้ยไม่ใช่ supply ดิไอ้รถถังคันเนี้ยว่า มันยิงได้ทั้งหมดกี่บล็อกท่านผู้ชมจะได้เข้าใจกันนะถ้าผมนับมาอาจจะงงอยู่แต่แต่ถือว่าไกลนะดูดิ ถ้าผมแบบขยับรถไอ้เนี้ยเข้ามาอีกหน่อยคือแม่งถึงฐานผมแล้วเนี่ย เนี่ย คือยิงโดนแล้วอะถ้าผมยิงตรงนี้คือหายแน่เลยอะ <laughs> ไม่ไม่ลองเสี่ยงดีกว่ายิงเลย โอเค ฮอขึ้นฮอยังยิงไม่ได้อะไม่เป็นไร เดี๋ยวฮอมานี่กัน ถ้าจริงๆก็ไปยึดตรงนั้นได้นะเดี๋ยวเดินมานี่ดีกว่า เดี๋ยวเอา นี่ถอยก่อน แล้วก็ เติมเชื้อเพลิงให้กับรถถังโอเค เดี๋ยวผมลองปล่อยอันนี้ดูนะจะใช่ไหมถ้าใช่นี่คือ ผมจะไม่ปล่อยละถ้ามันเป็นของแบบศัตรูนะอ่ะลองดู โอเคชัดเจนชิบหายแล้วกู เออไปเลยเอา มันจะยิงรถถังเราพังอะดิประเด็นอะเอาไงดีวะ ทำให้นี่กัน คือมันยิงรถถังเอ้ยได้ได้ได้นี่ไง โอเคขอให้มันตายตายไหมเอ้ยได้ห้าสิบเอ็ดสวย จบละ เกือบไปถ้าถ้ามันไม่ตายนะมันยิงใส่ supply แล้ว supply เราหายแน่ ผมลองอันนี้ยิงดูนะมันได้ไหม มือถึงวะ ขยับไปหน่อย แก ผมว่านะไอ้คันนี้หายแน่เลยอะแกจะเป็นผู้เสียสละไว้เพื่อน ฉันมั่นใจในตัวนาย ลาก่อนไว้เพื่อน โอ้โหเลยหายจริง ดูมันยิงดูมันยิง โอ้โห มาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไง โอ้มโอ้โห สี่บล็อก สุดยอด ฐานนี้เกือบพังอ่ะ สี่บล็อกเว้ยไอ้เหี้ยโคตรแรง มีคนโดนแล้วก็ต้องขยับมาตรงนี้ด้วย ในหนึ่ง turn เราจะยิงได้สามสามแบบสามรอบวะ หนึ่งไม่ใช่ดิ ในหนึ่ง turn มันยิงต้องรอสาม turn อะถึงเราจะยิงได้หนึ่งรอบ อืม สะพานมานี่โอเค ถึงไหม โอเคถึงถึงถึง มา sniper เดินมานี่เลย ต้องให้ sniper มายืนเกาะกลางนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถถังยึดตรงนี้กัน เต็มมันเต็มสามเต็มสองน่าจะสองใช่ไหม ว่าน่าสองแหละ โอเค แล้วเราสาม turn สาม turn เป็นอะไรที่คุ้มนะยิงทีนี่หายหมดอ่ะคุณนึกสภาพดิถ้าแบบอ่ะตรงเนี้ยแล้วคุณเอาศัตรูแบบ sniper ก็ได้ sniper ของคุณอะมามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วตัวนี้เป็นศัตรูอะแล้วคุณแบบให้ไอเนี้ยมันยิงอ่ะไอเนี้ยหายหมดเลยเว้ย คือหายหมดเลยอะ แบบโหดเกินอะ เติมแล้วโอเคนี่ขึ้นมา เติมมานี่ เอา sniper มานี่โอเค ฝึกหน่วยถอยออกถอยออกจากพื้นที่ ยิงไป sniper ผมหายเลยไหม ยิงมาแล้ว อู้มหืม บ้านแบบบ้านพังเลยอ่ะบ้านพังเลยอันนี้อันนี้ยังไม่พังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาฐานลามีคนนายจะเป็นหน่วยกล้าตายไว้เพื่อน ก็เดี๋ยวผมจะลองดูว่าเวลามัน reload มัน reload ยังไง Turn สุดท้ายละ สุดท้ายแล้ว turn สุดท้ายแล้ว อืม โอเคตรงนี้ลิง ยิงยิงไปตรงกลางนะ เอ่อท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละแต่ผมอยากเห็นตอนมัน reload อะมัน reload ยังไงวะ เอามันจบอะ ไม่เป็นไร เห็นไหม อ๋อมันมาเอากระสุนขึ้นมาสว่างเว้ย เอ๊จบ turn ละ <laughs> จบเกมไปเรียบร้อย เป็นอะไรที่โหดมากเลยนะสำหรับรถถังคันนี้ ถ้ามีในเกมจริงๆอ่ะโอ้โหบ้านะ เกมเสียสมดุลเลย <laughs> อย่าให้มันเข้ามาเลยดีกว่า คือถามว่าอยากได้ไหม ผมว่าอยากได้นะ มันมันมันโกงดี แต่อย่าหาทำเลยเกมเสียสมดุลแน่นอนท่านผู้ชม โอเค ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กด sub ให้ผมด้วย ส่วนด่านที่ผมเล่นนั่นก็คือด่านนี้ ใครถ้าถ้าใครไม่รู้นะ ด่านนี้ มันจะมันจะคือด่านเนี้ยดีที่เก็ตเดอะข่าว เอ้ยเดอะทาวเออ